สวัสดีสีสวัสดี
ท่านสมเกียรติสลุงอยู่ได้เข้าถวายไตรธรรม ขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้า ถวายไตรธรรมแด่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว พวกเราไม่ได้มาถวายกล่าวสาธุการครับ สาธุ สา ธุ
เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปณิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโช ติระโสยะถา
สัพพิติโย วิ
ตุมา เต ภ วัตวันตรายโย สุขี ติ ขา ยุโก ภวะ เพียติโย วิวะ ภิ ว นา เส ริ สะเร จังวะ ตันติอายุวันโน สุขัง พา ลังโส อันท นะโม ตัสสะ สันเน อโร คา สุขิ โห ตัสสะ สะ เพ หิ ติมิ รัตนัตยานุ เว นะรัตนัตย ระสานโท คาโล คายาเว โส กา สันตุโจปะ ภาวะ เน กา อันต รายา มิเวนะ สันตุอาเส สะ ชยาเส ติตัง ลามอังโส ติ ภาคยังสุ ภาลังเตเร โยจาวา โน จะโพ วุ เท จย ส สัสวัสสา จะอา จะเยวะ เลีย ภวันตุเตภวันตุสัมภมังค ลา คันตุสัมภ วตา สัมภพุท นุภาเว นัส ตา เตียงภวันตุเตภวันตุสัมภมังค ลาคันตุสัมภ วตา สัมภธรรม นุภาเว
กล่าวนำต้นเสียงว่าพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เป็นเสร็จสิ้นพิธีการ สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วกับการทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทย ได้เข้าไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณประธานสงฆ์พระพรหมวชิรญาณนะครับ พระเดชพระคุณพระสงฆ์สมณศักดิ์พระเถรานุเถระ กราบนิมนต์มาขึ้นฎีกา ที่ท่านพระครูธรรมธร นิเวศอภิญาโน รองเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม ภายในปรำพิธีแห่งนี้นะครับ พระเดชพระคุณ รูปใดยังไม่ได้ ฎีกา รับกัปปิยภัณฑ์นะครับ ขอกราบนิมนต์มารับ ขึ้นฎีการับกัปปิยภัณฑ์กับท่านพระครูธรรมธรนิเวศอภิยาโน รองเจ้าวาดวัดสุทธิวรารามซึ่งก็เป็นพระเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการจัดงานภายในเต็นท์ประลัมพิธี แห่งนี้นะครับ
แห่งนี้ครับ หลังจากนี้ครับก็คงได้แยกย้าย กันเดินทางกลับตามถิ่นฐานบ้านช่องที่พักอาศัย เดินทางมาจากแต่ละที่แต่ละทางมากมายนะครับ ทั้งใกล้ก็จะมาในจังหวัดลพบุรี มาจากไกลก็จังหวัดถัดไปภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับก็กราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญ ขอบพระคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับ คณะศรัทธาจากกรุงเทพมหานครเดินทางมาโดย รถบัส จากวัดยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญขึ้นรถบัสที่ด้านหน้าที่จอดที่เดิม
นะครับ
ได้ที่จอดที่เดิมคันที่สองนะครับ รถบัสคันที่สองคอยอมรเลยนะ คณะศรัทธาจากคอยอมรนะครับเรียนเชิญไปขึ้นรถทุกท่านทุกคนนะครับรถบัสคันที่สอง จากกรุงเทพมหานครเดินทางพร้อม
กันกับรถบัส
ปรับอากาศการดีเดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครนะครับจากวัดยานนาวากรุงเทพมหานครไปขึ้นรถ ไปให้ความศึกษาไป ขึ้นรถ
โดยพร้อมเพรียงกันแล้วพวกเราจะได้เดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพเพียงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ พรุ่งนี้หยุดเช่นเคย
ไอ้หนูถ่ายนะ
ดีกาท่าน
หลังอาจารย์
ท่านพระครูนิเวศ
อยู่หลังอาจารย์เลยครับ
ท่านพระครูนิเวศนะ
ไปด้านหลังเลย
ท่านพระครูธรรมนนิเวศอธิกาโน รองเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม
พระเจ้าหน้าที่ช่วยงานณวัดศรีมิ่งมงคลวรารามแห่งนี้นะครับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าพระสงฆ์สมณศักดิ์พระเถระ
รูปใดท่านก็ได้ขึ้นฎีการับกับปิยภัณฑ์นะครับ
กราบอาราธนามาภายในเต็นท์ประลัมพิธี
ขึ้นฎีการับกับปิยภัณฑ์กับท่านพระครูธรรมธร
นิเทศ
อธิกาโนนะครับ ครับรองเจ้าอาวาสวัดสุทธิวราราม ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่มาช่วยงาน ณวัดศรีมิ่งมงคลวรารามนี่นะครับท่านมาที่ฎีกา รับกับปิยพันธ์ได้ทุกรูปนะครับได้ทุกรูปครับ กราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญท่าน พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณรองสมเด็จพระราชาคณะกรรมการมหาเถรสมาคม ครับ โอ้ท่านใดลืมโทรศัพท์ก็เลยนะ ครับจะถ่ายภาพไว้เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านหน้าอุโบสถได้ทุกคณะทุกศรัทธานะครับ คณะเจ้าภาพ ที่ยังอยู่นะครับคณะเจ้าภาพที่ยังอยู่ภายใน เต็นท์ประรำพิธีนะครับประสงค์ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกอนุสรณ์ ก็เรียนเชิญทุกคณะเจ้าภาพทุกคณะศรัทธา ตามอัธยาศัยด้วยนะครับตามอัธยาศัยด้วยครับขอบพระคุณครับ
กันมาตั้งแต่หลายวันนะครับก็ไม่มีอะไรตอบแทนพี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับนอกจากความปลาบปลื้มใจนะครับและก็ขอ อำนวยอวยพรให้ ผู้ที่เดินทางนะครับมาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดนะครับก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทินสาธุนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับถึงที่หมายทุกๆคนเทินสาธุ
ขึ้นด้านนี้เลยด้านนี้นะครับ
ซ้ายซ้ายซ้าย
สรุปได้ไหมคะ ไปด้วยเลยป้า
ด้านนี้หน่อยด้านนี้
นะครับนั่งได้เลยนะครับ
เอายังเอายัง
ไปเลยครับไม่เป็นไร
เอานะ หมดแล้วนะ วิ่งแล้วนะ
ตรงนี้นะครับ นะครับ1 2 3ตรงนี้นะครับ1 2
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
นั่งด้านนี้ ช่วยจัดด้วยนะช่วยจัดด้วย ทางนี้มันจะเอียงไปเลยทางนี้หลุดเลย ได้ยืนอย่างนั้นได้โอเคครับมันจะได้ ขอสองรูปนะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3โอเคครับ
อ่ะคุณโยมมาเมื่อไหร่
นมัสการครับ
เพื่อนมาไหม
เดี๋ยวมาบ่ายๆครับอาจารย์มาเย็นๆมาเย็นๆ
เด้อ
ที่ผมเลยโทรไปบอกให้แบงค์บอกแบงค์โทรถามมันนะที่กี่บอกให้คนมาถึง
ท่านอาจารย์พระครูได้เมตตานำกราบ บูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับต้นครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคตมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าเปิดการประชุมในลำดับมาขอกราบอาราธนาครับ
ก็ ขอ เจริญพร คณะกรรมการ ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาส ที่ทาง วัดศรีมิ่งมงคลวนาราม โดยการนำโดยของพระครู วินัยธรวีรพัฒน์ เป็นผู้รักษาการ เจ้าวาดอยู่ในขณะนี้ จะได้ ทำพิธี ยก ฉัตร พระอุโบสถและก็เททองหล่อพระประธานของพระอุโบสถ ของวัดศรีมิ่งมงคลวนาราม ก็งานนี้เป็นงาน ใหญ่ไม่ใช่งานเล็ก ต้องใช้ทั้งกำลังคนและก็กำลังปัจจัย ต้องระดม ทุน ช่วยกันทั้งแรง กายแรงใจ แล้วก็แรงทรัพย์ จะถือว่า เป็นงานมงคล งานยิ่งใหญ่งานหนึ่งการเททองหล่อพระประธาน แล้วก็พระประธานองค์นี้ก็ เป็นพระประธานที่ใหญ่ ที่ออกแบบออกมาก็เป็นพระประธานที่ งดงาม เพราะฉะนั้น การประชุมในวันนี้ ก็เพื่อให้งาน นั้นดำเนินงานไปด้วย ความเรียบร้อยเพราะเป็นงานใหญ่ แล้วก็ อีกประการหนึ่ง มีพระมหาเถระ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าพระคุณสมเด็จ วัดป่าให้งานนั้นดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย อาตมาภาพนั้นในฐานะ